อักษรกลางมี9ตัวที่สำคัญ มีกอไก่นั้นจอจานใช้ดี ดอเด็กดอชดาตอปะตัก อักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวขอไข่อยู่ในครัวขอขวดสดใส ทอถุงหอหีบใส่ผ้าไว้พอพึ่งบินไปชอชิงไว้ตีรัวอักษรต่ำมี24ตัวนะ เด็กๆจ้ะอย่ามัวอย่ามัวหลักการจำง่ายง่ายอย่ากลัวทั้ง24ตัวจำดังนี้นะจ๊ะ
ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ วันนี้ครูนิวมาพร้อมกับใบงานออนไลน์เรื่องอักษรกลางครับ วันนี้เราจะมาฝึกผันวรรณยุกต์กันนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราเรียนรู้ไปแล้วว่าอักษรสามหมู่ หรือว่าไตรยางศ์เนี่ยมีหมู่อะไรบ้าง แล้วก็มีพยัญชนะอะไรบ้างในแต่ละหมู่ ถึงแม้ว่าเราจะทราบแล้วก็ตามนะครับ ก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องทบทวนกันนะครับ ตอนที่ 1 เติมพยัญชนะอักษรกลางให้ถูกต้อง การที่เราเห็นบ่อยๆพูดบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ จะทำให้เราจำได้ในที่สุดนะครับ ทุกคนจำหลักการจำอักษรกลางได้ใช่ไหมครับ ไก่จิกเด็กตาย บนปากโอ่งใช่ไหมอ่ะคำว่าไก่คือตัวอะไรครับ ไม่มีตัวเลือกให้นะครับ อันนี้เด็กๆจะต้องพิมพ์ลงไปนะครับ หรือว่าถ้าใครได้เป็นแบบ PDF ปริ้นออกมาก็คือเขียนลงไปได้เลยนะครับ จิกก็คือเสียงพยัญชนะต้นจอจาน เด็กคือดอเด็กแล้วก็ดอชดา ตาย ตอเต่าและตอปะตัก บน บอใบไม้ ปาก ปอปลา แล้วก็โอ่ง ออ่างนะครับ จริงๆแล้วใบงานนี้เนี่ยเป็นเหมือน PowerPoint ไปในตัวเลยนะครับ คุณครูสามารถเปิดใช้สอนออนไลน์เด็กๆได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยส่งใบงานนี้ให้เด็กๆทำเองอีกหนึ่งครั้งก็ได้ ตอนที่ 2 ผันวรรณยุกต์อักษรกลาง เติมคำในตารางให้ถูกต้อง เรามาดูกันก่อน มีใครเคยเห็นภาพนี้ไหมครับครูนิวพยายามอธิบายการผันวรรณยุกต์ออกมาโดยการใช้รูปภาพครับ การผันวรรณยุกต์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเสียงใช่ไหมครับ ในวิชาดนตรีเนี่ยเรามีการไล่ตัวโน้ตใช่ไหมครับ จากต่ำสุดไปหาสูงสุดก็คือโดเรมีฟาโซลาทีโด ในภาษาไทยการผันวรรณยุกต์ก็คล้ายๆแบบนั้นครับ แต่ว่า มันจะไม่ใช่จากต่ำไปหาสูงซะทีเดียว ดูอย่างรูปต้นไม้5ต้นนี้นะครับ ต้นแรกเนี่ย คำว่าปาใช่ไหมครับ ต้นที่2เนี่ยดูที่ลูกศรนะครับ เสียงจะต่ำลง ต้นที่3เสียงสูงขึ้น ต้นที่4เสียงสูงขึ้นไปอีก และต้นที่5เสียงสูงที่สุด แต่ว่าก่อนที่มันจะสูงที่สุดเนี่ยมันมีการโค้งย้อยลงมานะครับ เราลองเติมลงไปนะครับ ปออาปา ปาไม้เอกป่า ปาไม้โทป้า ปาไม้ตรีป้า ปาไม้จัตวาป๋า อ่านอีกหนึ่งรอบปา ป่า ป้า ป้า ป๋า คำบนต้นไม้เนี่ยเราสังเกตเห็นเนี่ยจะเห็นเป็นรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมครับ ต้นที่1เนี่ยไม่มีรูปวรรณยุกต์เขาก็เติมตรงนี้ลงไป รูปวรรณยุกต์คำว่าปาไม่มีนะ คำว่าป่าเรามองเห็นรูปวรรณยุกต์ไม้อะไรครับเป็นขีดลงมาเหมือนฝนตก ไม้เอก คำว่าป้า เรียกว่าไม้โท คำว่าป้าที่เหมือนเลข7ไทยอะครับ ไม้ตรีและสุดท้ายที่เหมือนเครื่องหมายบวกในคำว่าป๋าคือ ไม้จัตวานี่คือรูปวรรณยุกต์ที่เรามองเห็นบนต้นไม้นะครับ สังเกตที่ลำต้นนะครับสีน้ำตาลเนี่ยเขามีชื่อบอกไว้ว่า คำไหนก็ตามที่อยู่ตรงต้นแรกเนี่ยจะมีเสียงเป็นเสียงสามัญต้นที่2เสียงเอกต้นที่3เสียงโทต้นที่4เสียงตรีและต้นสุดท้ายเสียงจัตวาทีนี้เรามาเติมเสียงวรรณยุกต์กันนะครับ ขออนุญาตเลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับคำว่าปาเสียงวรรณยุกต์อะไรครับดูที่ลำต้นนะ เสียงสามัญ คำว่าป่า เสียงอะไรครับเสียงเอก ต่ำลงมานะเสียงต่ำลงมา ปา ป่าเห็นไหมครับเสียงพูดของเรามันจะต่ำลงมานะต่อไปต้นที่มีรูปไม้โทก็เสียง โท ต้นที่มีรูปไม้ตรีก็เสียงตรีและต้นที่มีรูปจัตวาก็เสียงอะไรครับ เสียงจัตวาเช่นเดียวกันนะทีนี้อันนี้เนี่ยเป็นแบบไม่มีตัวสะกดนะปออาปาเนี่ยทีนี้เราไปดูแบบมีตัวสะกดบ้างนะครับแต่ว่าขอเป็นนอหนูสะกดมอม้าสะกดยอยักษ์สะกดวอแหวนสะกดแล้วก็งองูสะกดเท่านั้นนะ ถ้าเราโตขึ้นเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ว่าคำที่สะกดด้วยแม่เหล่านี้เนี่ยเรียกว่าคำเป็นนะครับแต่ว่าครูนิวจะยังไม่อธิบายยาวเดี๋ยวเราจะงงนะไปดูตัวอย่างคำที่เขาให้มาในต้นไม้ต้นแรกก็คือกอเอียวอเกียว ต้นที่2เติมไม้เอกต้นที่3เติมไม้โท ต้นที่4เติมไม้ตรี ต้นสุดท้ายต้นที่5เติมไม้จัตวาเราจะเรียงแบบนี้นะครับทุกคนไม่มีวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ไม้เอกวรรณยุกต์ไม้โทวรรณยุกต์ไม้ตรีแล้วก็วรรณยุกต์ไม้จัตวานะอ่านกันก่อนนะกอเอียวอเกียวกอเอียวอเกียวไม้เอกเกี่ยวเสียงต่ำลงกอเอียวอเกียวไม้โทเกี้ยวเสียงสูงขึ้นกอเอียวอเกียวไม้ตรีเกี้ยวสูงอีกเห็นไหมครับและกอเอียวอเกียวไม้จัตวาเกี่ยวเห็นไหมที่ครูนิวทำลูกศรโค้งเนี่ยเพราะว่าเสียงมันเป็นเกี่ยวแบบนี้นะ ทีนี้เรามาตอบที่รูปวรรณยุกต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกอเอียวอเกียวรูปวรรณยุกต์มีไหมมองเห็นวรรณยุกต์อะไรไหมไม่มีเกี่ยวรูปวรรณยุกต์ไม้เอกเกี้ยวรูปวรรณยุกต์ไม้โท เกี้ยวรูปวรรณยุกต์ไม้ตรีและสุดท้ายเกี่ยวรูปวรรณยุกต์ไม้จัตวานะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นในใบงานที่เราเขียนเนี่ยสามารถเขียนเป็นไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาก็ได้แบบนี้นะเดี๋ยวคุณหนูเขียนให้ดู แบบนี้ครับ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวาส่วนตรงนี้ที่ไม่มีเราก็ว่างแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเขียนตอบเป็นคำแบบที่คุณเฉลยนี้ก็ได้นะครับทีนี้ไปดูที่เสียงวรรณยุกต์เราดูที่ตรงไหนนะ ดูที่ลำต้นของมันใช่ไหมกอเอียวอเกียวเสียงสามัญ เกียวไม่เอกเกี่ยวใส่ไม้เอกแล้วเสียงต่ำลงเป็นเสียงเอก เกียวไม่โทเกี้ยวเสียงสูงขึ้นเป็นเสียงโทดูที่ลำต้นนะครับ กอเอียวอเกียวไม่ตรีเกี้ยวสูงขึ้นไปอีกเสียงตรีและสุดท้ายที่โค้งโค้งกอเอียวอเกียวไม่จัตวาเกี่ยวนะครับเสียงอะไรครับดูที่ลำต้นเสียงจัตวา สังเกตเห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าเราลองมาสรุปนะครับอักษรกลางผันได้ทั้งหมดกี่เสียงครับดูที่ต้นไม้มีทั้งหมดกี่ต้นล่ะ ห้าต้นเนาะเนี่ยเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวามีครบทุกเสียงเลยนะครับเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวาเนาะมีตัวเลือกมาให้นะครับอันนี้ทีนี้มาเติมวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะครับข้อที่1จิ้งจก จออีงอจริงจริงไม่เอกจริงจริงไม่โทจิ้งต้องเป็นไม่โทเนาะ คำต่อไปคำนี้ชกต่อยครับ ตออยต่อยต่อยไม่เอกต่อย ต่อไปบ๊วยเค็มบ๊วยเค็มคำว่าบ๊วยครับบออัวยอบวยบวยไม่เอกบวยบวยไม่โทบ้วยบวยไม่ตรีบวย ต้องบวยไม่ตรีนี้นะต่อไปข้อที่4ดื่มเหล้าดื่มเหล้าดออือมอดื่มดื่มไม่เอกดื่ม ต้องเป็นไม่เอกนะเพราะว่าไม่โทจะเป็นดื่มไม่โทดื่มจะเป็นดื่มเหล้านะ <laughs> ข้อ5ปลาเก๋าปลาเก๋า กอเอาเกาเกาไม่เอกเก่าเกาไม่โทเก้าเกาไม่ตรีเกาเกาไม่จัตวาเก๋าปลาเก๋านะครับข้อ6หลับหลับแบบไหนล่ะหลับปุ๋ย ปุ๋ยปออุยอปุยปุยไม่เอกปุ๋ยปุยไม่โทปุ้ยปุยไม่ตรีปุยปุยไม่จัตวาปุ๋ยหลับปุ๋ยนะครับ เจียวจ้าวเจียวจ้าว คำแรกเติมไม้โทคำที่สองเติมไม้ตรีนะครับจอเอียวอเจียวเจียวไม่เอกเจียวเจียวไม่โทเจียว ถ้าไม้โทจะเป็นเจี้ยวเจี้ยวเจ้าไม่ใช่ต้องเป็นไม้ตรีจอเอียวอเจียวเจียวไม่เอกเจียวเจียวไม่โทเจียวเจียวไม่ตรีเจียวจออาวอเจ้าเจ้าไม่เอกเจ้าเจ้าไม่โทเจ้าเจ้าไม่ตรีเจ้าเจียวเจ้าแปลว่าเสียงดังนะครับ ต่อไปเกียวซ่าล่ะ กอเอียวอเกียวเกียวไม่เอกเกี่ยวเกียวไม่โทเกี้ยวถ้าเลือกไม้โทจะอ่านว่าเกี้ยวซ่าต้องขึ้นไปอีกนิดนึงเนาะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงกอเอียวอเกียวเกียวไม่ตรีเกียวเป็นเกียวซ่านะครับข้อ9 กอเองอเกงเกงไม่เอกเก่งเกงไม่โทเก้ง กออางอกลางกลางไม่เอกกลางกลางไม่โทก้างเก้งก้างถูกไหมถ้าเราใส่ไม้ตรีล่ะ เกงไม่เอกเก่งเกงไม่โทเก้งเกงไม่ตรีเก้ง กออางอกลางกลางไม่เอกกลางกลางไม่โทก้างกลางไม่ตรีกลาง <laughs> เก้งกลางอันนี้ไม่ใช่นะต้องเป็นเก้งก้างเก้งก้างอย่างเช่นแบบโอ้โหขายาวเก้งก้างมากเลยอย่างเงี้ยนะครับ ข้อ10ครับ เจ้า เจ้าอะไรระหว่างจอ จอไม้จัตวากับจอไม้โท ลองผันนะจอจอจอไม้เอกจอจอไม่โทจ้อถ้าเลือกไม้โทเนี่ยจะอ่านว่าเจ้าจ้อ จอไม่ตรีจอจอไม่จัตวาจอต้องเป็นเจ้าจ๋อเนาะเจ้าจ๋อคือลิงใช่ไหมครับข้อ11ครับ เป่า เป่าปี เป่าปีคำไหนปอเอาเป่าเป่าไม้เอกเป่าเนาะต้องเป็นไม้เอกปออีปีก็ปีไม้เอกปีนะครับเป่าปีถ้าเป็นไม้โทเป็นอะไรปอเอาเป่าปอไม้เอกเป่าปอไม่โทเป้า ปออีปีปีไม้เอกปีปีไม่โทปี้เป้าปี้ไม่มีความหมายนะ ต่อไปขึ้นต้นด้วยคำว่าไก่ทั้งสองครับทั้งสองคำเลยครับไก่จอแอแจแจไม่เอกแจ ไก่แจเหรอ จอแอแจแจไม่เอกแจแจไม่โทแจ้ไก่แจ้นะครับ ข้อ13ตออุมอตุมตุมไม่เอกตุ่มตุ่มหู ตออุมอตุมตุมไม่เอกตุ่มตุมไม่โทตุ้มตุ้มหูอันนี้ถูกต้อง14 <laughs> ลงท้ายด้วยคำว่าอ๋อ กอเอาเกาเกาไม่เอกเก่าเกาไม่โทเก้ากอออีอีอีไม่เอกอีอีไม่โทอีเก้าอี เลือกไหมเลือกไม่โทเนาะแต่ถ้าไม้ตรีล่ะจะออกเสียงว่ายังไงกอเอาเกาเกาไม่เอกเก่าเกาไม่โทเก้าเกาไม่ตรีเกาออีอีอีไม่เอกอีอีไม่โทอีอีไม่ตรีอีเป็นเกาอี <laughs> เป็นเกาอีเหรอ สุดท้ายโต๊ะเก่าโต๊ะเก่าลงท้ายด้วยคำว่าเก่าเขียนเหมือนกันเลยใส่ไม้เอกดังนั้นดูที่คำว่าโต๊ะนะครับตอโอโตะ ถ้าตอโอโตะเฉยๆจะอ่านว่าโต๊ะเก่าอันนั้นต้องเติมไม้ตรีเนาะ ตอโอโตะไม้ตรีโต๊ะโต๊ะเก่า ฮะ คิดว่าน่าจะเรียบร้อยดีทีนี้มาดูที่ตอนที่4ครับจัดหมวดหมู่คำอักษรกลางตามเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง ก่อนที่เราจะทำตรงนี้เนี่ยคุณชวนขึ้นมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ปากกาจะได้เห็นชัดนะ คำว่าเกียวรูปวรรณยุกต์ไม่มี แต่เสียงเป็นเสียง สามัญ คำว่าเกี่ยว รูปไม้เอกก็เสียงเอก คำว่าเกี้ยวรูปไม้โทก็เสียงโท คำว่าเกี้ยวรูปไม้ตรีก็เสียงตรีและคำว่าเกี่ยวรูปไม้จัตวาและเสียงจัตวาดังนั้นรูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทรูปตรีเสียงตรีรูปจัตวาเสียงจัตวาดังนั้นไม่ว่าจะเสียงอะไรเราก็ดูที่รูปเลยเพราะว่ารูปกับเสียงมันตรงกันใช่ไหมเดี๋ยวคุณจะลองทำให้ดูนะ ยกตัวอย่างเช่น เขามีตารางช่องเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาใช่ไหมทีนี้เสียงเอกก็ต้องใส่ไม้เอก อักษรกลางนะเฉพาะอักษรกลางนะครับเอามาเลยเนี่ยมีคำอะไรบ้างที่ใส่ไม้เอกต่อไปเสียงโทก็ต้องเป็นไม้ ก็ต้องใส่ไม้โทใช่ไหมครับนี่เสียงตรีก็ใส่ไม้ตรี เสียงจัตวาก็ใส่ไม้จัตวาที่เหมือนเครื่องหมายบวกส่วนเสียงสามัญเสียงสามัญมีรูปวรรณยุกต์อะไรไหมครับข้างบนมีไม้อะไรไหม ไม่มีเนาะไม่มีไม้อะไรจะอยู่เสียงสามัญนะครับ ถ้าเราลองตรวจสอบดูก็ได้ดออาวอดาว นะเจอตั้งแต่เสียงแรกเลยตออุนอตุน เจอเลยไม่ต้องใส่ไม้อะไรนะต่อไปตออยตอยตอยไม่เอกต่อย นะเสียงเอกนะออานออานอานไม่เอกอ่าน ปอเอือนอเปือนเปือนไม่เอกเปือนเปือนไม่โทเปื้อน บออานอบานบานไม่เอกบานบานไม่โทบ้าน ตอโอโตโตไม่ตรีโต บออัวยอบวยบวยไม่เอกบวยบวยไม่โทบ้วยบวยไม่ตรีบวย ตอเอียวอเตียวเตียวไม่เอกเตียวเตียวไม่โทเตี้ยวเตียวไม่ตรีเตียวเตียวไม่จัตวาเตี๋ยว กอเอาเกาเกาไม่เอกเก่าเกาไม่โทเก้าเกาไม่ตรีเกาเกาไม่จัตวาเก๋านะครับ รูปเอกก็เสียงเอกรูปโทก็เสียงโทรูปตรีก็เสียงตรีรูปจัตวาก็เสียงจัตวาส่วนไม่มีรูปเรียกว่าเสียงสามัญนะครับอันนี้เฉพาะอักษรกลางนะ ต่อไปทีนี้เรานำไปใช้บ้าง ตอนที่5เติมคำอักษรกลางให้ได้ใจความเขาให้คำว่าปออาปาปาไม่เอกป่าปาไม่โทป้าปาไม่ตรีป้าปาไม่จัตวาป๋าปาป่าป้าป้าป๋ามาให้นะครับข้อที่1คุณจุดๆเข้าไปหาหน่อไม้ในจุดๆคุณอะไรล่ะ คุณป้า ปออาปาปาไม่เอกป่าปาไม่โทป้า ไปหาหน่อไม้ใน ป่าปออาปาปาไม่เอกป่านี่แบบนี้นะครับ ข้อ2บางคนเรียกพ่อว่าปะจุดๆส่วนบางคนเรียกว่าปะจุดๆ โดยเฉพาะคนที่มีเชื้อสายจีนเนาะเรียกพ่อว่าอะไรครับบางคนเรียกสั้นๆว่าป๋าเลยใช่ไหมทีนี้ดูให้ดีครับปะ ปะป๋า เราเรียกพ่อว่าปะป๋าเนาะ ปะป๋าปออาปาปาไม่เอกป่าปาไม่โทป้าปาไม่ตรีป้าปะป๋า ถูกเนาะ ส่วนบางคนเรียกว่าปออะปะปะไม่ตรีปะปะป๋า ปะป๋าจำเสียงที่มันโค้งๆได้ไหมป๋า ปออาปาปาไม่เอกป่าปาไม่โทป้าปาไม่ตรีป้าปาไม่จัตวาป๋านี่ไงปะป๋า บางคนเรียกพ่อว่าปะป๋า บางคนเรียกว่าปะป๋า เนาะต่อไปข้อที่3ครับน้องโมโหจุดๆของเล่นไปโดนท่อประจุดๆแต่ก็เหลือคำเดียวก็คือปาของเล่นนะครับไปโดนท่อประ ประอะไร ประปานะดังนั้น2ช่องนี้ในข้อ3ก็เติมคำว่าปออาปาเหมือนกันเลยท่อประปานะครับลองแบบที่มีตัวสะกดบ้างให้คำว่าเกียวมาครับ กอเอียวอเกียว เกียวไม่เอกเกี่ยวเกียวไม่โทเกี้ยวเกียวไม่ตรีเกี้ยวเกียวไม่จัตวาเกี่ยวเกียวเกี่ยวเกี้ยวเกี้ยวเกี่ยว เจ๊จุดจุดทำอาหารเลี้ยงชาวบ้านที่มาช่วยลงแขกจุดจุดข้าวอ่ะ เจ๊เนี่ยครูนิวไม่มั่นใจว่าชื่อของเจ๊จะเป็นชื่อว่าอะไรกันแน่แต่ ข้าวเนี่ยครูนิวพอจะทราบลงแขกเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวลงแขกคือการมาช่วยกันนะครับกอเอียวอเกียวเกียวไม่เอกเกี่ยวเนี่ย ช่องแรกครูนิวจะข้ามไปก่อนนะเพราะว่าไม่มั่นใจข้อ5ครับขณะที่รอทานอาหารหนุ่มสาวก็ร้องเพลงจุดๆกัน จีบกันน่ะเขาเรียกว่าอะไร ถ้ายังไม่ทราบก็ข้ามไปก่อนข้อ6ครับพออาหารมาถึงทุกคนดีใจที่จะได้ทานบะหมี่ อันนี้พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวเนาะกอเอียวอเกียวเกียวไม่เอกเกียวเกียวไม่โทเกี้ยวเกียวไม่ตรีเกียวดังนั้นเอาคำว่าเกี๊ยวมาเติมท้ายคำว่าบะหมี่ข้อ7ครับ เรายังไม่ได้เติมคำว่าจุดๆลงในช่องว่างเอาล่ะทีนี้เหลือตัวเลือก3อัน กอเอียวอเกียวกับกอเอียวอเกียวไม่โทเกี้ยวแล้วก็กอเอียวอเกียวไม่จัตวาเกียว คุณว่าคำว่าเกี้ยวเนี่ยน่าจะเป็นข้อ5ขณะที่รอทานอาหารหนุ่มสาวก็ร้องเพลงเกี้ยวกันคำว่าเกี้ยวคือจีบนะครับจีบกันนะขอเป็นแฟนอย่างเงี้ยนะต่อไป เหลือเกียวกับเกียวครับเราจะให้เจ๊ชื่อว่าอะไร เจ๊เกียวหรือเจ๊เขียวคุณให้ชื่อว่าเจ๊เกียวแล้วกันนะ เคยได้ยินแต่เจ๊เขียวเนี่ยไม่เคยได้ยินดังนั้นจะเอาคำว่าเกียวเติมลงในข้อ7เรายังไม่ได้เติมคำว่าเกียวลงในช่องว่างเพราะว่ามันเหลือคำสุดท้ายพอดี ผ่านนะครับ ทีนี้ตอนที่6เนี่ยมาดูการผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะครับที่เป็นแบบไม่มีตัวสะกดแต่ว่าเป็นแบบสระเสียงสั้นนะ เห็นเขาให้ตัวอย่างมาคำว่าจออะจะเห็นไหมครับ จออะจะจะเห็นว่าไม่ได้เริ่มต้นที่ต้นไม้ต้นแรกเพราะว่าจออะจะเนี่ยมันมีเสียงเป็นเสียงเอก จออะจะ จะเห็นไหมเสียงมันต่ำเนาะ เสียงจริงๆในเสียงสามัญก็มีนะจะ มันมีคำว่าจะ จะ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  แต่คำว่าจะจะในเสียงสามัญมันเขียนออกมาไม่ได้อะมันไม่รู้จะเขียนยังไงอะจะมันเขียนไม่ได้ก็เลยต้นไม้ต้นนั้นก็เลยว่างไปนะครับในเสียงสามัญเนี่ยจะไม่สามารถเขียนออกมาได้ในกรณีที่เป็นสระเสียงสั้นนะตัวต่อไปก็เติมวรรณยุกต์ปกติเลยนะครับเติมไม้โท ไม้ตรีแล้วก็ไม้จัตวาครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมหลังจากคำว่าจะ ต้นที่3เนี่ยทำไมไม่เติมไม้เอกล่ะก็เพราะว่าคำว่าจะเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเสียงเอกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราจะได้4เสียงเท่านั้นนะจะได้4เสียงเท่านั้นคือจะ จ้า จะ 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 จ้า จะ จะจะผันได้แค่4เสียงนะครับทีนี้มาดูรูปวรรณยุกต์กันก่อนจออะจะมีรูปวรรณยุกต์ไหม ไม่มี จออะจะไม้โท อันนี้ง่ายเนาะรูปวรรณยุกต์คือสิ่งที่เรามองเห็นนะครับ จะไม้ตรีแล้วก็จะไม้จัตวาทีนี้เสียงของมันล่ะเสียงวรรณยุกต์ล่ะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ในคำว่าจะแต่เป็นเสียงอะไรครับ ไม่ใช่เสียงสามัญแล้วแต่เป็นเสียงเอกนี่ไงดูที่ลำต้นนะ ส่วนจะไม้โทก็เป็นเสียงโท จะไม้ตรีก็เป็นเสียงตรี และจะไม้จัตวาก็เป็นเสียงจัตวา ครับ จะเห็นว่ารูปโทเสียงโทรูปตรีเสียงตรีรูปจัตวาเสียงจัตวาแต่ว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์เนี่ยจะเป็นเสียงเอกเนาะเพราะว่ามันเป็นสระเสียงสั้นมันจะคล้ายๆกับแบบมีตัวสะกดเลยครับแต่ว่าอันนี้กลุ่มนี้จะเป็นแบบที่กอไก่บอใบไม้แล้วก็ดอเด็กสะกดถ้าเราโตขึ้นเราจะได้เรียนรู้ว่าคำเหล่านี้เรียกว่าคำตายนะครับแต่ว่าครูนิวก็จะพูดถึงแค่นี้ยังไม่อธิบายเพิ่มเดี๋ยวพวกเราจะงง อันนี้ต้นแรกเห็นไหมต้นแรกก็ไม่มีคำอยู่เหมือนกันเขาให้คำว่ากออะกอกักมา จริงๆถ้าจะผันให้ครบ5เสียงมันจะผันได้ว่ากัก กัก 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 อีกครั้งหนึ่งนะครับกัก กัก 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 กักแต่เผอิญว่าเสียงแรกกัก กักเนี่ยครับมันเขียนออกมาไม่ได้มันจะเขียนยังไงอะกัก กักเขียนไม่ได้แต่กักได้นะครับกัก กักกออะกอกักได้ ช่องที่2เติมไม้อะไรครับ ไม้โทเลยนะ ไม้ตรีแล้วก็ไม้จัตวา ก็จะผ่านได้4เสียงก็คือกัก กัก กักกักอีกรอบนึง กัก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 รูปวรรณยุกต์ ไม่มี กักไม้ เห็นไหมโท กักไม้ตรีและกัก กักไม้จัตวานะครับ กัก ไม่มีรูปวรรณยุกต์กักไม้โทกักไม้ตรีกักไม้จัตวาทีนี้เสียง กออักกอกักอยู่ในตำแหน่งเสียงอะไรครับดูที่ลำต้นเสียงเอกไม้โทก็เสียงโท ไม้ตรี ไม้ตรีก็เสียงตรีไม้จัตวาก็เสียงจัตวาอักษรกลางเนี่ยจะใจดีนิดนึงนะเห็นรูปยังไงก็จะเป็นเสียงแบบนั้นเลยนะครับยกเว้น คำว่ากักเนี่ยที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่ออกเสียงเป็นเสียงเอกนะไม่มีไม้เอกแต่ว่าออกเสียงเป็นเสียงเอกนะครับรูปกับเสียงคือคนละอย่างกันนะครับทุกคน รูปคือสิ่งที่เรามองเห็นส่วนเสียงคือสิ่งที่เราได้ยินนะเอาละครับลองมาตรวจกันเลยกด finish แล้วก็รูป แว่นขยายนะครับ ถูกต้องนะตอนที่6การผันวรรณยุกต์เนี่ยจะแบบฝึกหัดจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะต้องฝึกบ่อยๆเลย ถูกต้องนะ ตอนที่5ถูกตอนที่4ถูกตอนที่3ถูกต้องมันจะขึ้นสีแดงถ้าตอบผิดเนาะ ถูกต้องทั้งหมด10คะแนนนะครับคลิปต่อไปพบกับการผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะครับอย่าลืมไปฝึกด้วยนะว่าอักษรสูงมีตัวอะไรบ้างพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ